ตอนนี้เวลา 8:44 นาทีกำลังเดินทางไปเขาค้อนะคะ
จะแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
แต่ระหว่างทาง เราจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ ร้านฟาโลควันโก๋หม้อ โอเค ไปกัน 9:20 แล้ว ตอนนี้ อีก1 นาทีจะถึงร้านฟาโล
อ้าววัด
อ้าว คุณตำรวจ ก็กินเหมือนกัน
จอดในวัดนะจ๊ะจอดในวัด ดูซิ นี่เลยแล้วกันง่ายๆ ไป
ตรวจออเดอร์ที่โต๊ะได้เลยนะจ๊ะ
อย่างมาต่อย มาถูก
โต๊ะ7เล็กแห้งยำเอาเท่าไหร่
สองเลยคนละอันคนละอันคนละจาน เช้าอยู่ มันมีไข่ด้วยนะ
ไข่ แล้ว
อืม
แห้งยำรับเป็นชามเท่าไหร่คะรับเป็นหมูอะไรคะ
หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบนะคะชามละ12หรือ20คะ
12ครับ12
แห้งยำชามละ12แล้วก็แห้งหมูย่าง
จ้ะ
ก็12นะคะ
เหมือนกันครับ
เส้นอะไรคะ
เส้นเล็กจ้ะ
เล็กนะคะ
มันจะเสียเส้นด้วยเหรอ
เปล่า หม้อดินเอาเป็นเกาเหลานะคะ
ข้าวเหลาครับ
ต้มจืดต้มยำน้ำตกรวมหมูลูกค้าทานเนื้อไหมจะรวมหมูเนื้อก็ได้นะคะ
รวมเลย
หมูเนื้อนะคะ
ใช่
ค่ะ
เป็นน้ำตกครับ
จ้าลูกค้าค่ะอันเนี้ยแม่ค้าเขายังไม่อยู่อะค่ะ
บ๊วยโซดา
อ๋อบ๊วยโซดา
จ้า
น้ำคือยังไม่อยู่หมดเลย
ที่ร้าน จ้า
มี
ของทางร้านจะเป็น พวกโอเลี้ยงนะคะโอเลี้ยงชาดำใบเตยเก๊กฮวยลำไยกระเจี๊ยบแล้วก็โค้กค่ะ
โอเลี้ยงแล้วก็ เก๊กฮวย
เก๊กฮวยนะคะต้องขอโทษนะคะเดี๋ยวถ้าไงแม่ค้ามาเดี๋ยวป้ามาถามอีกที
ไม่เป็นไรครับ <laughs>
งั้นเอาแค่แก้วเดียวก่อน
จ้าไม่เป็นไรค่ะรับไข่เพิ่มไหมคะฟองละ7 บาท
ไข่ฟองเดียวเขาใส่มาใน ไอ เนี่ยหม้อดิน
หม้อแยกดีกว่าเดี๋ยวป้าแยกหมด
แยกเหรอ อ๋อได้แยก
ค่ะ
ค่ะสักครู่นะคะค่ะ
ราคาขายเลย
ให้คุณป้ามาส่ง
มา
โต๊ะ7มาแล้วค่ะเกาเหลาค่ะหม้อไฟค่ะเดี๋ยวป้าจุดไฟให้นะคะ
ป้าขอเพิ่มหมูกรอบจานหนึ่งครับ
อันนี้ ทานที่ร้านนะคะ
จ้ะ
สักครู่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะ
กลัวเหรอ
หนูใส่คอนแทคเลนส์
อ๋อโดนความร้อนไม่ได้ นะคะ
อันนี้ไว้ทำอะไร
อ่าเผื่อลูกค้าต้องการยกหม้อลงถ้าลูกค้าไม่ลองเดี๋ยว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันเป็นแบบ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
มันไหม้มันเป็นเสียน้ำมันนะ
อ๋อ
ไฟดับบอกป้าได้นะคะเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตามมานะคะ
ไข่ลูกละเท่าไหร่นะ7 บาท
เจ็ด
กินหมดของป้า เราสั่ง4 ชามเองเหรอ
มีน้ำอีกหนึ่งคนละหนึ่ง
น้ำคนละหนึ่ง
โอเคของเรา
อะไรอ่ะน้ำ
น้ำ หมูเต็ม
เส้นเล็กเขารีบกินเดี๋ยวมันติดเนี่ยนะ ว้าว
หมูกรอบดีมาก
หนึ่ง เลย
สะดุดนิดหน่อย200เองเหรอ
ไม่ถึงหรอก40 12 5 6 10
หมูกรอบ60
72ไม่ถึงหรอก ไหนบอกแล้วไม่เกิน200หมูกรอบเพียบเลย เป็นหม้อเลย
ลูกค้าคะตังทอน
ลืมไปแล้ว
ขอบคุณค่ะระวังรถด้วยนะคะ
ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้เวลา 10 โมงพอดีเป๊ะเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนี่ในวัดแล้ว
ใช่เรามาจอดรถในวัด
วัดเจดีย์แดง
วัดเจดีย์แดง ร้านก๋วยเตี๋ยวคนเยอะมากจริงๆ
ข้าวไม่หยุดอ่ะ
คือในร้านน่าจะมีทั้งหมด
เนี่ยดูเบนซ์สปอร์ตมากินก๋วยเตี๋ยวชาม12 บาท โคตรเท่
ในร้านน่าจะมีทั้งหมดประมาณ 10 โต๊ะเนาะ เราก็นั่งโต๊ะที่ 7 ไปแล้ว
ไป go go
โอเค เจอกันที่เขาค้อ บ๊ายบา ย
go go go.
แวะซื้อกาแฟที่พันไทยบางปะหัน 2 แก้ว ไปกันต่อ ไปค่ะ
เก็บกระเป๋าเปิดประตูโบกมือลาความวุ่นวายทิ้งเรื่องราวที่หนักใจไปกับสายลมที่พัดผ่านเมืองที่เราอยู่ทุกวันอาจจะทำเราอ่อนล้าได้เวลาค้นหาไปค่ะในแผนที่ที่ใจต้องการอาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระมันดังอยู่ในใจให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบินไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ไม่มีวันซ้ำพักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทางไปค่ะลืมนาฬิกาปล่อยเวลาให้เดินช้าๆตื่นมาเจอแสงแดดอ่อนๆและกลิ่นในของธรรมชาติ ลองปีนไปขึ้นไปบนยอดเขามองลงมาด้วยความกล้าไปค่ะหรือลงเล่นน้ำทะเลเสียดายปล่อยตัวให้คลื่นซัดพา อาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระมันดังอยู่ในใจ ให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบินไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ไม่มีวันซ้ำพักผ่อน
เขาค้อฝนตก เข้ามาในเขาค้อฝนก็ ตกลงมาอย่างหนักเหมือนกันนะ วันนี้เป็นวันศุกร์ รถที่มาก็ดูน้อยนะ แต่ว่า ก็พอมีบ้าง ดูบรรยากาศฝนตก
หูอื้อเลยอ่ะ
เออ ใช่หูอื้อ
ว้าว
อีก 20 นาที เราก็จะถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวเราจะรีวิวที่พักให้ ได้ดูกันนะคะ
อาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้ แค่ได้ออกไปเรียนรู้ โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้น เสียงเรียกจากอิสระ มันดังอยู่ในใจ ให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบิน ไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้
ตอนนี้เราใกล้จะถึงที่พักกันแล้วนะคะ
ติดอะไรกันอะ
อุ๊ยตรงนี้ มีของกินขายด้วย
เออว่ะ
ดูวิวเพื่อนๆ
นี่เหรอเข้านี่เหรอ
ใช่ใช่
เข้าไหนอ่ะ เข้าได้เหรอ อำเภอเขา
อ่ะ
ทางแบบนี้อีกแล้ว ทางโหดร้ายจังเลย
ขึ้นได้ไหมเนี่ย นี่คือทางเข้าที่พักของเรา
โอ้ my god โอ้ my god
เบาๆ โอ้ยเบาๆ
ทำไมมัน ขรุขระ
เมื่อกี้ลุงยังหันมามองเหลียวมามองเลยอะ
โอ้ยจะเข้าจริงเหรอลุงบอกเงี้ย บอกเฮ้ยรถเก๋งเข้าได้เหรอ มันสวนกันได้ไหมเนี่ย ถามจริง กระบะเข้าได้ รถเก๋งต้องเข้าได้ เอ๊ะ พูดยังไง
บ้านกลางหมอก นี่ เลี้ยวซ้าย อือหือ
สุดยอด เข้าออกลำบากอยู่นะ
มันแล้วถ้ามันจะยังไงกันวะ
มันถึงแล้วเหรอ มันใช่เหรออุ๊ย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 
นี่ไง
โอ้โหแสดงว่าไม่มีใครมาเลยนะเนี่ย ต้นหญ้ามันขูดรถอยู่
นี่ บ้านกลางหมอก
ไหนมา
อันนี้คือเสียงต้นหญ้าเหรอ
อืม มันใช่เข้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนจะมีอีกทางหนึ่งเลยวะ
เบาๆนะตรงเนี้ย
เหมือนอันนี้เลยอะจอกกระดิ่นอะ รถมันสวนกันยังไงวะ
ทาง อืม ไม่น่าจะสวนกันได้แล้วจะรู้ได้ไงว่ามีรถเข้ามาหรือเปล่า
เออ นี่ว่าต้องมีทาง โอ้โห ไม่มีทางหรอก ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่คืออะไร
มันไม่ใช่ทางเข้าตรงนู้นแล้ว มาถึงนู่น ใน GPS นะ
หมายความว่าทางเข้าทางโน้นคงไม่มี
อืม รถมันสวนยังไงล่ะจ๊ะ
นี่ถึงแล้วนี่
ถึงแล้วเหรอ เออ นี่เหรอ นี่เหรอ
ใช่
หรือขึ้นไปอีก
นี่ที่พักเราอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ โอ้พวกมีคนมาอยู่นะ
ยาริสยังมาได้เลย นี่พี่ต้องจอดข้างยาริส จองที่พักไว้ค่ะ ไปได้เลยไหม
อ่างนี้เคยเปิดไหมคะ
อะไรนะไม่เคยค่ะ
อ่าง น้ำถ้าจะเปิดนี่อันนี้ขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะหมุนตัวนี้เอา
โอเค
ถ้าจะอาบก็กดอันนี้ลงระบายก็เปิดขึ้น
ค่ะ
บัฟบอลจะอยู่อันนี้ลองน้ำแล้วก็ตีฟองไปด้วย
ได้ค่ะ
ตอนเช้านี่ละอาหารเช้ากี่โมงคะ7 โมงถึง8 โมงค่ะ
8 โมงก็ได้ค่ะ
ค่ะ ที่เหลือนี่โอนหรือจ่ายสดคะ
เดี๋ยวจ่ายเงินสด
ตอนเย็นรับหมูกระทะนะคะ
เอาหมูกระทะไหม
เอาดิ
หมูกระทะ450
เอาเนาะ
อืม
เอาหนึ่งชุดค่ะ
ค่ะ
อันนี้จ่ายค่าหมูกระทะไปเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเขามาค่อยเอาตังค์ทอนมาให้นะคะเพราะว่าไม่มีตังค์ทอน
ได้
ค่ะ
ถึงแล้ว มีรองเท้าให้ด้วย
ยุงจะเข้าไหมน่ะ
ที่พักชื่อ
เปิดไฟเปิดไฟ
บ้านพักกลางหมอก 2020 นะคะ บ้านพักกลางหมอกเขาค้อ 2020 ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ว้าวหมาแชวด้วย
ตู้เย็น
นี่
ทีวี กาน้ำร้อน
นี่คืออะไร
น้ำดื่ม 3 ขวด มีที่ทำกาแฟด้วย ทำเป็นเปล่า เราอะ มีเมนูอาหาร
ตู้เย็นเปิดไหน
แอร์ พัดลม ที่นอน ไปดูข้างนอกกัน สวยมาก มีอาหารเช้าด้วยนะคะ มีอ่างอาบน้ำ เดี๋ยวเอาของจากรถเข้ามาในที่พักก่อนนะคะ สวยมาก เราจะพาไปเดินเล่นรอบๆที่พักของเรากัน
เอามือถือมานะ มือถือเอามาแล้วใช่ไหม
นี่
ก็เดี๋ยวนะพี่ไปเอาขาตั้งก่อน
ที่จอดรถ
อาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระยังดังอยู่ในใจ ให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบิน PaiKaa
นู่นน่ะไปยืนนู่นเลย
เราลงไปได้ไหม
<laughs> กิ้งลงไปเหรอ
เฮ้ยเราลงไปได้นะเนี่ย
เอ้านี่ไงเออ
อันนี้คือต้นอันนั้นเหรอนี่จริงด้วย
ไม่ลาบนะไม่ลาบ
ต้นที่เราคิดว่ามันอัศจรรย์มาก
มันมีหนามนะ
เฮ้ย
ตอนเด็กๆนะ เดินเท้าเปล่าเหยียบโอ้ยเลย ก็มีคนทุกห้องเหมือนกันนะ
อืม แต่ทางเข้า
มันเป็นวันศุกร์นะ
น่ากลัวมาก
หมอก
หมอกเริ่มมาแล้วนะทุกคน ทุกคนอีกแล้ว
ทุกคนอีกแหละใครบ้างสองคนนี่แหละ ทีมงานสองคนนี่แหละ ทุกคนคือใครเราสองคนนี่แหละ
แล้วหนูจะเดินตรงนี้นะพี่ถ่ายเป็นวิดีโอนะ
ก็วิดีโอแล้ว
เป็นวิวไงนี่
นี่ดอกไม้ สั่งอีก
เสียงประตูบ้านเราปะเนี่ย มาห้องนี้ ชื่อว่าบ้านเลขที่3ไปดูวิวข้างบนกัน
นี่เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
พี่ว่าเขาไม่ให้เข้านะ
ไม่น่า มันเป็น ที่เดียวกันหรือเปล่า ถ่ายตรงไหน
พักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทาง PaiKaa ลืมนาฬิกาปล่อยเวลาให้เดินช้าๆตื่นมาเจอแสงแดดอ่อนๆและกลิ่นในของธรรมชาติ ลองปีนไปขึ้นไปบนยอดเขามองลงมาด้วยความกล้า PaiKaa หรือลงเล่นน้ำทะเลเสียดายปล่อยตัวให้คลื่นซัดพา อาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระมันดังอยู่ในใจ ให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบิน PaiKaa ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ มีวันซ้ำพักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทางไปค่ะ ไม่ใช่แค่ไปให้ถึงแต่คือการได้ใช้ชีวิตเก็บภาพความทรงจำความประทับใจที่ไม่เคยมีใครคิดเติมพลังให้เต็มที่เพื่อกลับไปสู้ต่อแต่ตอนนี้ขอผจญภัยไปกับเสียงเพลงของเราไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ไม่มีวันซ้ำพักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทางอาจคือภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระมันดังอยู่ในใจ ให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบินไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจ
ตรงนี้เป็น บ้านพักที่เราพักนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นเต็นท์
ห้องน้ำเหรอตรงนั้นอะ
ใช่ ตรงนั้นคือห้องน้ำในส่วนของ ที่เขาจองมาเป็นเต็นท์นะ ส่วนเต็นท์ตรงนู้น น่าจะไม่ใช่ที่พักของเรา <laughs> เป็นที่พักข้างเคียง นี่เมื่อกี้เราเดินเล่นไปตรงนู้นมาค่ะ นู่นตรงนู้นก็วิวสวย หนู เห็นบอก
ต้มยำไก่เหรอ
มีส้มตำ
ดูสิ
ไก่เยอะอยู่นะ
กินเลย
ไข่เจียวหมูสับ
รออีกอย่างหนึ่งคือ
หมูกระทะ
มาแล้ว เอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคิดตังค์ให้มา มาที่ก่อน
เหมือนนั่นนะ โอ้ยอดยอด น้ำจิ้ม
นี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เร ออกเดินทางไปค่ะ ไม่ใช่แค่ไปให้ถึงแต่คือการได้ใช้ชีวิตเก็บภาพความทรงจำความประทับใจที่ไม่เคยมีใครคิดเติมพลังให้เต็มที่เพื่อกลับไปสู้ต่อแต่ตอนนี้ขอผจญภัยไปกับเสียงเพลงของเราไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัย
อิ่มมากเลย
หมด ไม่หมดก็เก็บไว้แช่ตู้เย็นได้
เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะคะ
พรุ่งนี้จะไปไหนต่อ
แล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติตาดหมอก อีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง จากบ้านพักของเรานะคะ วันนี้ก็ ขอตัวไปนอนก่อน และเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย